มาทำความรู้จักกับศิลปะนีโอคลาสสิกกันนะครับ ศิลปะนีโอคลาสสิกคืออะไร ศิลปะแบบนีโอคลาสสิกเป็นรูปแบบศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากการที่ชาวฝรั่งเศสเกิดการต่อต้านระบบฟิวดัล หรือระบบศักดินาสวามิภักดิ์ ที่แบ่งชนชั้นจากปัญหาทางการเมืองดังกล่าว เป็นสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวยุโรปกลับมาสนใจในศิลปะแบบนีโอคลาสสิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศิลปะนีโอคลาสสิกเป็นกระแสศิลปะและวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นคริสต์ศตวรรษที่ สิบเก้า โดยได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะและวัฒนธรรมของกรีกและโรมันโบราณ ศิลปะนีโอคลาสสิกเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อกระแสศิลปะแบบโรโคโคที่เน้นความหรูหราและความละเอียดอ่อน โดยเน้นความเรียบง่าย และความมีระเบียบแบบแผนในรูปแบบและเนื้อหา ผู้บุกเบิกสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก มีนามว่า เอเตียน หลุยส์ มารุส เป็นนักสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสที่สร้างผลงานที่มีความสำคัญอย่างมากในยุคปลายของศตวรรษที่ สิบแปด และต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากในวงการสถาปัตยกรรมมาอย่างยาวนาน เขายังถูกขนานนามว่าเป็นนักสถาปัตยกรรมที่สร้างสรรค์และเป็นผู้นำในยุคของสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก คำว่า นีโอ แปลว่าใหม่หรือ นิว ส่วนคลาสสิกมาจากชื่อเรียกศิลปะกรีกยุคคลาสสิก ซึ่งเป็นยุคที่ศิลปะมีความสวยงามอย่างมาก ดังนั้นลักษณะของศิลปะแบบนีโอคลาสสิกจึงมีแนวคิดและการสร้างงานลอกเลียนมาจากศิลปะยุคโบราณแทบทุกอย่าง งานสถาปัตยกรรมยุคนีโอคลาสสิกพบมากในยุโรปและได้รับความนิยมมากในประเทศฝรั่งเศส รูปลักษณะเด่นๆ ที่ยุคนีโอคลาสสิกนำมาใช้ ลักษณะเด่นของศิลปะนีโอคลาสสิกนะครับ หนึ่ง ความสมมาตรและระเบียบแบบแผน งานศิลปะมักมีโครงสร้างชัดเจน เน้นความสมดุล และความเรียบง่ายในองค์ประกอบ สอง แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ และตำนานโบราณศิลปะมักนำเสนอเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ และตำนานของกรีกและโรมัน รวมถึงเนื้อหาที่สื่อถึงศีลธรรม ความกล้าหาญ และคุณธรรม สาม การแสดงออกทางอารมณ์อย่างสงบ อารมณ์ในงานศิลปะนีโอคลาสสิกมักสงบและนิ่ง มีการควบคุมไม่แสดงออกในลักษณะที่เกินจริง สี่ การใช้สีและการจัดแสง สีมักเป็นโทนเย็นและมีความชัดเจน รายละเอียดของแสงและเงาถูกนำมาใช้เพื่อเน้นความลึกและมิติของภาพ ผมจะพาทุกคนไปดูศิลปะในแขนงต่างๆ ที่สำคัญของศิลปะนีโอคลาสสิกกันนะครับ ในด้านจิตรกรรม จิตรกรรมในศิลปะนีโอคลาสสิกมีลักษณะเด่นที่แสดงถึงความงดงามตามอุดมคติ ความสมมาตร และเนื้อหาที่เน้นคุณธรรม ความกล้าหาญ และเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ หรือวรรณคดีกรีกและโรมันโบราณ ศิลปะประเภทนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมคุณค่าและอุดมคติทางศีลธรรม ผ่านงานศิลปะ ลักษณะเด่นของจิตรกรรมแบบนีโอคลาสสิกกันนะครับ หนึ่ง เนื้อหาที่มีคุณธรรม นิยมถ่ายทอดเรื่องราวจากตำนาน หรือประวัติศาสตร์ เช่น ความกล้าหาญ ความเสียสละ หรือการเลือกทำสิ่งที่ถูก ภาพมีความหมายเชิงสอนใจ สะท้อนอุดมคติทางศีลธรรม สอง องค์ประกอบที่เรียบง่ายและสมดุล มีความสมมาตรและสมดุลในองค์ประกอบของภาพ ท่าทางตัวละครที่มีความสง่างาม และควบคุมอารมณ์ สาม ความสมจริงและรายละเอียด ตัวละครและฉากถูกวางอย่างประณีตและสมจริง แต่มีการปรับแต่งให้ดูงดงามตามอุดมคติ สี่ การใช้สีและแสง สีสันมักเป็นโทนเรียบง่าย เช่น สี earth tone และสีที่ให้ความรู้สึกสงบ แสงเงาถูกใช้เพื่อเน้นมิติของภาพ และสร้างจุดเด่นให้ตัวละคร ศิลปินและผลงานสำคัญ หนึ่ง ชาร์ล หลุยส์ ดาวิด ศิลปินชาวฝรั่งเศสที่เป็นผู้นำในยุคนีโอคลาสสิก ผลงานเด่น The Ode of Horatii ถ่ายทอดเรื่องราวความจงรักภักดีต่อครอบครัวและชาติ The Death of Socrates ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เล่าเรื่องราวการเสียสละของโซเครติส Napoleon Crossing the Alps ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง แสดงความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดินโปเลียน สอง เชอร์ อองกุส โดมินิก อิงเคส ศิลปินที่สืบทอดแนวทางของดาวิดและมุ่งเน้นความงามในรายละเอียด Apotheosis of Homer ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ของโฮเมอร์นักประพันธ์ชาวกรีก Grande Odalisque ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ แม้จะมีองค์ประกอบโรแมนติก แต่ยังคงเน้นโครงสร้างที่สมมาตร สาม อันโตนิโอ คาโนวา แม้เขาเด่นด้านประติมากรรม แต่ผลงานของเขามีอิทธิพลต่อจิตรกรร่วมยุค ความสำคัญของจิตรกรรมแบบนีโอคลาสสิก สะท้อนความสนใจในคุณค่าทางจริยธรรมและการเมือง เช่น การปฏิวัติฝรั่งเศส ส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรม และการศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านงานศิลปะ เป็นรากฐานให้กับศิลปะแบบโรแมนติกที่เกิดขึ้นในยุคถัดมา จิตรกรรมแบบนีโอคลาสสิกจึงไม่ได้เป็นเพียงงานศิลปะที่งดงาม แต่ยังเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมอุดมการณ์และแรงบันดาลใจแก่คนในยุคนั้น ด้านสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก เป็นสไตล์สถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะและสถาปัตยกรรมของกรีกและโรมันโบราณ มีความโดดเด่นในเรื่องความสมมาตร ความเรียบง่าย และการใช้รูปทรงเรขาคณิตที่มีระเบียบแบบแผน สถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า โดยเฉพาะในยุโรปและอเมริกา ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิก หนึ่ง แรงบันดาลใจจากกรีกและโรมัน ใช้รูปแบบของวิหารกรีกและโรมัน เช่น เสาหินแบบดอริก ไอโอนิก และโครินเธียน หลังคาทรงจั่ว และฐานรอง สอง เน้นความสมมาตรและความสมดุล โครงสร้างของอาคารมักมีการจัดวางแบบสมมาตร ทั้งซ้ายและขวา การออกแบบมีระเบียบแบบแผนและความเรียบง่าย สาม ความเรียบง่ายในรายละเอียด ต่างจากสถาปัตยกรรมแบบบาโรกหรือโรโคโคที่เน้นความหรูหราและตกแต่งฟุ่มเฟือย การตกแต่งมีความประณีตแต่ไม่ซับซ้อน สี่ การใช้วัสดุ มักใช้หินอ่อน หินทราย หรือวัสดุที่เลียนแบบหิน เพื่อสร้างความสง่างามและคงทน โทนสีมักเป็นสีขาวหรือสีอ่อน เพื่อสะท้อนความเรียบง่ายและความสง่างาม ห้า การใช้องค์ประกอบแบบคลาสสิก เสาโรมัน หน้าบัน โดม และส่วนโค้ง ตัวอย่างสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก หนึ่ง ยุโรป ลาเมเดลีน สร้างขึ้นในลักษณะคล้ายวิหารกรีก เพื่อเป็นโบสถ์คาทอลิก The British Museum มีเสาไอออนิกและโครงสร้างสมมาตร สะท้อนความยิ่งใหญ่และความรู้ Alte Museum พิพิธภัณฑ์แห่งแรกของเยอรมนีที่สร้างตามแนวคิดนีโอคลาสสิก สอง อเมริกา The United States Capitol อาคารรัฐสภาที่มีโดมและเสาแบบโรมัน เป็นสัญลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตย The White House ใช้รูปแบบนีโอคลาสสิกในการแสดงถึงความมั่นคงและอำนาจ สาม ประเทศไทย ตัวอย่างที่เห็นในยุคต่อมา เช่น อาคารรัฐสภาเก่า หรืออาคารที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ ห้า บทบาทและความสำคัญ สะท้อนอุดมคติในยุคสมัย ความสง่างามในรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก มักถูกนำมาใช้เพื่อแสดงถึงอุดมคติทางการเมือง ความมั่นคง และอำนาจ ผลต่อสถาปัตยกรรมยุคต่อมา เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาสถาปัตยกรรมแบบสมัยใหม่ในยุคถัดมา เป็นตัวแทนวัฒนธรรม อาคารที่ออกแบบในสไตล์นีโอคลาสสิกมักเป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองและวัฒนธรรมของชาติ สถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกจึงถือเป็นงานที่มีคุณค่าและอิทธิพลอย่างมากในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมโลก ด้านประติมากรรมในศิลปะนีโอคลาสสิกมีลักษณะเด่นที่สะท้อนความงามและความสง่างามตามอุดมคติแบบกรีกและโรมันโบราณ ประติมากรรมเหล่านี้เกิดขึ้นในยุคที่ศิลปินหันกลับไปสนใจศิลปะโบราณ โดยใช้เทคนิคและความเชี่ยวชาญในการสรรสร้างรูปทรงที่เรียบง่าย มีระเบียบ และเน้นความสมจริง ลักษณะเด่นของประติมากรรมนีโอคลาสสิก หนึ่ง แรงบันดาลใจจากศิลปินกรีก โรมัน รูปทรงของงานมีความคล้ายคลึงกับรูปปั้นในยุคคลาสสิก เช่น ความสมบูรณ์แบบของสัดส่วนร่างกายมนุษย์ เลือกเนื้อหาและตัวละครจากเทพ ตำนาน หรือประวัติศาสตร์โบราณ สอง ความงดงามตามอุดมคติ ประติมากรนีโอคลาสสิกพยายามสร้างรูปทรงที่มีความสมบูรณ์แบบ สะท้อนความงามเชิงอุดมคติ ลักษณะใบหน้าของตัวละครมักมีความสงบนิ่งและสง่างาม สาม เน้นความเรียบง่ายและสมดุล รายละเอียดในงานมักมีความประณีตแต่ไม่ซับซ้อน มีความสมมาตรและเรียบง่ายในการจัดองค์ประกอบ สี่ วัสดุและเทคนิค นิยมใช้หินอ่อนเป็นวัสดุหลัก เนื่องจากมีความทนทานและให้พื้นผิวที่ดูเรียบเนียน การแกะสลักอย่างละเอียดเพื่อเน้นรายละเอียดของกล้ามเนื้อและผิวหนัง ห้า การแสดงออกที่สงบ ท่าทางของตัวละครในประติมากรรมมักสงบนิ่งและควบคุมอารมณ์ ไม่แสดงความรู้สึกอย่างรุนแรง ตัวอย่างประติมากรและผลงานสำคัญ หนึ่ง อันโตนิโอ คาโนวา ศิลปินชาวอิตาลี ผู้เป็นที่รู้จักในฐานะประติมากรนีโอคลาสสิกคนสำคัญ ผลงานเด่น Psyche Revived by Cupid Kiss ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แสดงฉากจากตำนานเทพกรีกที่ถ่ายทอดความรักและความงดงาม โพลีน โบนาพาร์ต as Venus with Kiss ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปด รูปปั้นของน้องสาวนโปเลียที่ถูกสร้างให้เหมือนเทพีวีนัส Theseus and the Minotaur ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ถ่ายทอดความกล้าหาญในตำนานของกรีก สอง เบอร์เทล ทอร์วัตเซน ประติมากรชาวเดนมาร์กที่มีชื่อเสียงจากผลงานแบบนีโอคลาสสิก ผลงานเด่น Jason with the Golden Fleece รูปปั้นเจสันที่สื่อถึงความสง่างามของฮีโร่ในตำนาน คริสตัส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด รูปปั้นพระเยซูที่มีความเรียบง่ายและสง่างาม สาม เชอร์อองตวน อูดง ประติมากรชาวฝรั่งเศสที่เน้นการสร้างงานรูปเหมือนบุคคลสำคัญในยุคของเขา ผลงานเด่น รูปเหมือนของวอลแทร์ รูปปั้นจอร์จวอชิงตัน ตัวอย่างประติมากรรมนีโอคลาสสิกในยุคต่อมา เทพีเสรีภาพ ในนครนิวยอร์ก แม้จะสร้างในยุคหลัง แต่ได้รับแรงบันดาลใจจากอุดมคติในแบบนีโอคลาสสิก ประติมากรรมในยุโรปที่ตกแต่งพระราชวังหรืออาคารรัฐบาล เช่น ประติมากรรมบนอาร์คเดอ ไทรยมป์ในปารีส บทบาทและความสำคัญของประติมากรรมนีโอคลาสสิก เป็นเครื่องมือในการสะท้อนอุดมคติทางศีลธรรมและการเมือง เช่น ความยุติธรรม ความกล้าหาญ และความรักชาติ สร้างความเชื่อมโยงในยุคสมัยใหม่กับวัฒนธรรมโบราณ เป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับประติมากรรมในยุคต่อมา เช่น ศิลปะแบบโรแมนติก และศิลปะสมัยใหม่ ประติมากรรมนีโอคลาสสิกจึงถือเป็นตัวแทนการผสมผสานความงามแบบคลาสสิกเข้ากับอุดมคติและสุนทรีย์ของยุคใหม่ ศิลปะนีโอคลาสสิกถือเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูและส่งเสริมคุณค่าทางศีลธรรม ความงามและอุดมคติในแบบคลาสสิกและโลกสมัยใหม่เลยล่ะครับ